สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง วิธีสร้างเสน่ห์ให้เป็นคนน่าสนใจ เพื่อดึงดูดให้ใครๆก็อยากรู้จัก ผู้ฟังทุกท่านครับ การเสริมสร้างเสน่ห์นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตในการประกอบธุรกิจและการดำรงชีพนะครับ มีแนวทางดีๆที่ครูบาอาจารย์ได้ส่งมอบไว้สิบประการดังต่อไปนี้นั่นก็คือ หนึ่ง อยากสร้างเสน่ห์ต้องมีความสุขุมครับ ความสุขุมเป็นจุดที่ดีที่จะสร้างกฎแห่งแรงดึงดูด สร้างความน่าสนใจได้อย่างมหัศจรรย์ สอง มีความมั่นใจ สิ่งนี้ใครๆก็รู้และก็ทราบนะครับว่ามันทรงพลัง สาม มีความเชื่อมั่นในตนเอง สี่ มีบุคลิกภาพที่ดี ห้า จำชื่อคู่สนทนาได้ หก ใส่ใจเรื่องที่สำคัญ เจ็ด สบตาระหว่างสนทนา แปด มีน้ำเสียงที่ทรงพลัง โดยเฉพาะข้อแปดนี้นะครับเสน่ห์ของเราจะมีมากมายทีเดียว หากเราสามารถดูแลควบคุม control ในเรื่องของน้ำเสียงของเราได้ ให้มีพลังอย่างสร้างสรรค์ เก้า ครับ เลือกใช้ภาษาที่น่าฟัง การที่เรามีภาษาพูด ภาษากาย ภาษาดวงตา ที่เหมาะสม ตรงกับอิริยาบถ พร้อมกับดูแลในเรื่องของบริบทต่างๆ สถานที่บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นการเสริมสร้างเสน่ห์ได้อย่างมากมายมหาศาลทีเดียวครับ โดยมีข้อที่สิบนั่นก็คือ หากเราอยากสร้างเสน่ห์ให้เป็นคนที่น่าสนใจ ดึงดูดให้ใครๆก็อยากรู้จัก ควรมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาท รู้จักกาลเทศะ หมั่นดูแลตนเองด้วยการยิ้ม แสดงความเป็นมิตรกับผู้อื่นอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขุมมั่นใจเชื่อมั่น บุคลิกดี จำชื่อ ใส่ใจเรื่องสำคัญ สบตา เสียงมีพลัง ใช้ภาษาที่น่าฟังและมีความอ่อนน้อม มีความอ่อนน้อม สิ่งเหล่านี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรานั้นเดินทางไปไหนก็จะอุดมไปด้วยมิตรภาพมิตรสหายใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี นำมาส่งมอบอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ